สวัสดีครับ พบกับจ้องรีวิวกำเมือง By Kalum อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าฟุตบอลนะครับ เท้าสตั๊ด Adidas ได้มาอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าสตั๊ด Adidas Predator League นะครับ FG นะครับ สีน้ำเงินขาวแดงนะครับ Japan Blue Solar Red นะครับ ไซส์ 11 ครึ่ง US นะครับ แล้วก็ 295 JP เนาะ 11 UK มาดูของข้างในเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เห็นแล้ว <laughs> เราเคยรีวิวตัวคัพไปแล้วนะครับ เป็นจุด 4 เนาะ ตัวนี้เป็นตัวลีกครับ ก็คือตัวรองบ๊วยเนาะ โอเคนะครับ ขอรีวิวเลยนะครับ รองเท้าสตั๊ด Adidas Predator นะครับ 2024 ตัวลีกนะครับ ตัวรองบ๊วยนะครับ สี ถ้าสีเขาเรียก Japan Blue เป็นสีน้ำเงินขาวแล้วก็สีแดง Solar Red นะครับ Upper นะครับ เทคโนโลยี Upper เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ มีส่วนผสมของวัสดุรีไซเคิลด้วยนะครับ ใช้ชื่อว่า Hybrid Fill นะครับ แล้วก็จะมีเทคโนโลยี Strike Scale นะครับ เป็นครีบตัวนี้ครับ ครีบ Strike Scale ตัวเนี้ย ซึ่งตัวท็อปหรือตัวรองท็อปเนี่ย มันก็จะนูนเยอะกว่านี้ เอาไว้สำหรับในการปั่นโค้งๆ นะครับ ส่วนครีบเล็กๆ พวกนี้เอาไว้สำหรับช่วยในการจับบอล สัมผัสบอล คอนโทรลบอลนะครับ ข้างเท้าด้านนอกก็จะเป็นแถบ 3 ขีดคลาสสิกนะครับ เหมือนตัว Adidas สมัยแต่ก่อนเนาะ ที่เบ็คแฮมใส่ ด้านข้างจะมีตัวหนังสือ Predator นะครับ สีขาวตรงนี้นะครับ Upper ตัวนี้ก็จะเป็น texture มันก็จะกลายเป็นจุดๆ แบบนี้นะครับ ชุดปุ่มเป็น Control Plate จุด 2 2.0 นะครับ ใช้สำหรับในเป็นปุ่ม FG เนาะ ปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ยเหมาะสมกับการกลับตัวการวิ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองบ๊วย แต่ก็ยังให้เทคโนโลยีตัว Control Plate นะครับ 2.0 มาเนาะ แต่สีมันอาจจะบ่สวย หรืออาจจะตัวหนังสือบ่ค่อยเห็นชัดเท่ากับตัวรองบ๊วยกับตัวรองท็อปกับตัวท็อปนะครับ ซอบตังในนะครับ จะเขียนว่า Predator นะครับ ตัวนี้จะบ่ขอดึงออกมาเนาะ ลิ้นตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นสี Solar Red นะครับ งามครับ ส้นเท้าจะมีเกาะส้นอยู่นะครับ ถ้าเป็นตัวบ๊วย เอ้ย ตัวรองบ๊วย เอ้ย ตัวรองท็อปกับตัวท็อปจะมี Adidas ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ใส่ไซส์ใหญ่นะครับ ลองดูแล้วสามารถใส่ได้ แต่จะเผื่อเท้านิดหน่อยเนาะ นะครับ ดูข้างขวาพ่องครับ ตัวนี้เพิ่งจัดมาใหม่เลย ราคาเปิดตัวตามนี้เลยนะครับ นี่ข้างขวาครับผม ช่วงนี้เป็นตัว 2025 ออกมาสักสองสาม สักสามคอลเลกชันละ ตัวนี้ก็จะเป็นเอามาลดราคานะครับ ราคาดีเลยนะครับ 50% ครับ ใหม่เลยนะครับ Adidas Predator ตัวเนี้ยเดิมทีเคยใส่แล้วครับ แต่มันบ่สามารถใส่ได้นะครับ มีแต่รุ่นเนี้ยที่ลองใส่ดูละ โอเคเลยครับ สามารถใส่กับคนเท้าบานได้ แต่เป็นไซส์ใหญ่สุดนะครับ เบอร์ 46 เนาะ เดี๋ยวถ้าลองใส่แล้วก็ แล้วรู้สึกจะใด เดี๋ยวจะมารีวิวแหมกำนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ รอบหน้า ครั้งหน้า คลิปหน้าจะเป็นรองเท้าอะหยัง ตอนนี้จะเริ่มมีรองเท้าแบดแล้วก็รองเท้าฟุตซอลเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ ขอบคุณครับผม